ปรียบเทียบสถิติก่อนชกศึกวันลุมพินี 91 ครับเจอกันเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นแล้วใครไม่อยากพลาด Khaomuay ใหม่ๆนะครับข้อมูลมวยครับกดติดตามมาไว้และก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ครับให้ถึง 100 ไลค์ด้วยนะครับนี่คือช่วงโค้งสุดท้ายของปีพ.ศ. 2567 แล้วนะครับศึกนี้ครับวันลุมพินี 91 จัดวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคู่เอกนำรายการครับเป็นคมอาวุธ FA กรุ๊ปมวยขวาหนักแรงวัย 25 ปีจากหนองคายครับที่จะวัดความแกร่งกับอเล็กเซ่บาลิโกจอมบูอาวุธดุดันวัย 31 ปีจากรัสเซียที่หวังกู้คืนฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ครับคู่นี้ชกกันแคชเวท 140 ปอนด์ครับมาดูสถิติฟอร์มหลังของทั้งคู่กันนะครับคมอาวุธครับดูรูปร่างช่วงชกก็แน่นอนครับความสูงเนี่ยเหมือนว่าเราอาจจะเป็นรองนิดหน่อยครับคมอาวุธ FA Group สูง 165 ล่าสุดครับชนะคะแนนด้วยเอกฉันท์ชนะศิวกร PK แสนชัยมวยไทยยิมก่อนหน้านั้นแพ้คะแนนให้กับยอดเหล็กเพชรอเทระยะแล้วก็มีชนะคะแนนยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรครับชนิดที่ว่าถ้าจะมาเล่นเบียดเบียดนะครับยืนบวกยืนสู้ถ้าไม่แข็งแกร่งจริงเนี่ยคมอาวุธก็ไม่ยอมให้ง่ายๆเลยนะครับสถิติรวมๆของคมอาวุธในรายการวันลุมพินีชนะ 5 แพ้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับสูง 165 ครับในขณะที่อเล็กเซ่ครับแน่นอนอย่างที่เราบอกกันไว้รูปร่างช่วงชกของเขาได้เปรียบเราครับอเล็กเซ่สูง 170 นักชกวัย 31 ปีจากรัสเซียล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้น็อกให้กับจอห์นลินิเคอร์มานะครับในศึก ONE Fight Night 25 แต่ก่อนหน้านั้นก็มีชนะน็อกสเตฟานโคโรดีแพ้คะแนนพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวาลีชนะน็อกเสือคิมชนะคะแนนยอด IQ ครับ การที่ผ่านยอด IQ มาที่ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ดิ้งมากนักนะครับก็ถือว่าได้เสียวเลยเพียงแต่ไฟที่แพ้พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวาลีครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนและก็เป็นการแก้เกมของคมอาวุธก็เป็นได้ดูคู่นี้ความรวดเร็วก็อาจจะยังไม่ได้หนีห่างมากกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกคู่นี้คมอาวุธเสียเปรียบแบบชัดเจนพอสมควรเลยครับคมอาวุธเนี่ยก็ถือว่าเก่งขึ้นนะครับตั้งแต่ไฟที่ต่อยกับยอดเหล็กเพชรดูว่ามีหลักเหลี่ยมแต่ว่ายังไม่กล้าตัดสินใจมากนักนะครับว่าจะออกอาวุธอะไรแบบไหนดีครับมาดูว่าอเล็กเซ่นะครับร่างกายจะมาดีมากนักสักแค่ไหนและคมอาวุธจะมาในร่างทองได้หรือไม่ครับเสียเปรียบรูปร่าง 5 เซนติเมตรครับส่วนคู่รองครับเพชรวิชิตสิงห์มาวินครับนักชกวัย 23 ปีจากสงขลานะครับเตรียมเจอกับซ่อนรักแฟร์เทคครับนักสู้บูแหลกวัย 27 ปีจากเมียนมาที่กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีดครับคู่นี้ชกแคชเวท 139 ปอนด์นะครับไปดูซ่อนรักคนที่บอกว่ามั่นใจสุดขีดก่อนนะครับซ่อนรักสูง 170 อายุ 27 แล้วก็ที่บอกว่ามั่นใจคือตอนนี้ซ้อมแฟร์เทคแล้วก็เพิ่งชนะมา 3 ไฟต์ติดเลยนะครับชนะต่อเนื่องเลยย้อนกลับไปไฟต์ที่แพ้เขาแพ้พึ่งหลวงแพ้มงคลแก้วแพ้พระฤหัสน้อยแพ้มวยที่รูปร่างช่วงชกอาจจะบอกว่าใหญ่กว่าอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าไฟต์ล่าสุดที่เจอตัวใหญ่อย่างยูกิคาซาฮารา เขาก็ผ่านมาได้นะครับชนะคะแนนเอกฉันท์เลยครับก็ยูกินะสูง 175 เลยนะตอนที่ต่อยกับซ่อนรักนะครับเพราะว่าซ่อนรักอย่างที่บอกนะสูง 170 ก็เตี้ยกว่านะครับ3ฟอร์มหลังครับทวนหน่อยซ่อนรักชนะยูกิวันลุมพินี 74 ซ่อนรักชนะอันฟีพรติง ONE ลุมพินี 73 ซ่อนรักชนะน็อกมาซายะคาซุโนะ ONE ลุมพินี 56 ครับถ้ามาหลวมๆหน่อยนะครับอาวุธหลากหลายแล้วก็ดูว่าแข็งแกร่งขึ้นครับสำหรับซ่อนรักแฟร์เทคครับในขณะที่นักชกชาวไทยของเราเพชรวิชิตครับเพชรวิชิตสิงห์มาวินสูง 175 ครับ อายุ 23 ปีล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้บัวเขียวปอเปาอิน มีแพ้พึ่งหลวงบ้านแลมบ้าครับมีชนะเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองเป็นมวยที่กำลังพัฒนาและก็ไม่ค่อยชอบมวยฝีมือมากนักหากมาเบียดเบียดแล้วครับอันนี้ก็น่าจะพอได้ลุ้นบ้างครับก็ดูว่าเป็นอีกหนึ่งมวยรองที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาเป็นรองซ่อนรักนิดหน่อยนะครับในเรื่องของเรทราคาได้เปรียบรูปร่างช่วงชกครับย้ำอีกที่เพชรวิชิต 175 ซ่อนรัก 170 มาดูความหนาความใหญ่จะทำอะไรมาได้บ้างอาวุธหลากหลายอยู่ที่ซ่อนรักนะครับส่วนลูกบูลูกตื้อนะครับก็เป็นทางเพชรวิชิตครับที่อาจจะได้ลุ้นในช่วงปลายๆครับพละกำลังครับก็มาดูว่าจะเสริมความแกร่งมันได้ดีมากนักสักแค่ไหนเพราะไฟล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้บัวเขียวแบบไม่เอกฉันท์แต่เอาจริงก็ถือว่าโดนเตะรอบเป้าเหมือนกันในช่วงต้นๆครับจัดไปที่คู่เอกภาคอินเตอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับเฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้ครับจอมบุฟไฟแรง 20 ปีจากเกาะอังกฤษน้องชายของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอกับก้าวไกลช.5 พยัคฆ์ครับนักชกวัย 26 ปีจากชัยภูมิคู่นี้ชกกันเป็นรุ่นสตรอเวทไม่เกิน 125 ครับเฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้ครับสูง 170 ล่าสุดครับชนะน็อกไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างชนะน็อกแดนกาหลงสอเดชพันธ์ครับก็ชนะมา2ไฟต์ติดกันเลยในขณะที่ก้าวไกลช.5 พยัคฆ์ครับถือว่าได้เก๋าเลยสำหรับนักชกไทยครับแต่ว่าล่าสุดแกแพ้สิงห์ธนวัฒน์นกยีและกระบังนะครับแพ้คะแนนแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีชนะน็อกสุวัฒน์เล็กวันของอม MBK มีแพ้น็อกชลวันมีแพ้จอมใจนักสู้ยิมชนะน็อกพันมงคลสองมงคลการช่างนะครับนี่คือฟอร์มหลังคร่าวๆครับชนะ3แพ้4ครับวันนี้เจอกับมวยที่ฟอร์มสดแล้วครับก็ถือว่าลุ้นนับน็อกได้เหมือนกันแต่ว่าเราดูว่าจะช้ากว่าเขาอยู่นะครับก้าวไกลเนี่ยสูง160นะครับก้าวไกลสูง160เฟดดี้สูง170ห่างกันพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นโอกาสให้ก้าวไกลได้แย่งชิงเหมือนกันนะครับว่าจะมีโอกาสได้สู้ต่ออีกกี่ไฟท์เพราะว่าถ้าหากเขาผ่านเฟดดี้แฮกเกอร์ตี้ได้ก็จะเป็นการที่เซอร์ไพรส์ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเสียเปรียบรูปร่างแล้วก็เรื่องของฟอร์มการชกด้วยนะครับเฟดดี้แฮกเกอร์ตี้น่าจะออกมา 2-1 เลยหรือเปล่าอันนี้รอเปิดถ้วยแทงครับแต่ว่าก้าวไกลนักชกไทยของเราครับยังไงต้องเอาใจช่วยกันครับคู่ต่อมาเป็นไทยชนไทยกันบ้างครับเพชรแสนแสบเจอกับทางดาบดำปตท.ทองทวีครับไปดูเพชรแสนแสบก่อนนะครับนักชกจากอุบลราชธานีล่าสุดเนี่ยต่อยไว้ที่รายการ The Hero Fight มวยไทยในตำนานนะครับเขาชนะเอกลักษณ์สอสมานกาเมนแต่ว่าถ้าไฟท์ที่ต่อยวันลุมพินีก็มีแพ้คะแนนให้กับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนเหมือนกันนะครับเอาครับเดี๋ยวมาไล่ฟอร์มกันดูนะครับเพชรแสนแสบสูง 165 อายุ 22 ล่าสุดในวันลุมพินีแพ้เอกลักษณ์สอสมานกาเมนแต่ล่าสุดนะครับก็แก้มือได้ไปชนะเอกลักษณ์สอสมานกาเมนมานะครับในศึก The Hero Fight มวยไทยในตำนานครับย้ำอีกทีครับสูง 165 อายุ 22 ครับในขณะที่ดาบดำครับนักชกจากเมืองร้อยเอ็ดดาบดำปตท.ทองทวี 24 ปีสูง 165 แพ้มา 3 ไฟต์ติดแล้วนะครับแพ้แหลมสิงห์แพ้ชาติพยัคฆ์แพ้ซาเวียนะครับถ้าชนะก็คือนู่นนะครับชนะซาเวียกอนซาเรสตั้งแต่วันลุมพินี 21 เลยครับดาบดำนี่ก็ถือว่าเป็นมวยที่บุกบู๊นะครับมาต่อยในรายการวันเนี่ยมี ลูกติดตาก็คือลูกหมัดคู่ <laughs> นะครับล่าสุดจริงๆของดาบดำชนะน็อกยก 4 ไข่มุกขาววันโอมนะครับก็คือชนะมาในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นดาบดำต่อยมวยไทย7สีครับชนะน็อกยก 1 เด็กดอย TN มวยไทยนะครับถ้าแพ้ก็มีแพ้ให้กับปีใหม่เอราวัณในศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรครับถือว่าฟอร์มก็ดีใช้ได้นะครับสำหรับมวยไทย5ยกวันนี้หวนกลับมาต่อยมวย3ยกนวมเล็กอีกครั้งสำหรับดาบดำปตท.ทองทวีเรื่องบูไว้ใจได้ครับในขณะที่เพชรแสนแสบ ถือว่าเป็นตัวจี๊ดครับหลักเหลี่ยมชั้นเชิงต่างๆนานาก็มีดีกรีแชมป์ด้วยนะครับสำหรับเจ้าเพชรแสนแสบถ้าใครที่ติดตามกันอยู่นักชกจาก Khaomuay ส.จารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ว่าเดิมทีแกเป็นคนอุบลนะอุบลเจอร้อยเอ็ดครับ คู่ต่อมาก็น่าดูเหมือนกันนะครับเป็นการเจอกันของจรวดศึกกับฉัตรเพชรครับถือว่าเป็นพิกัดน้ำหนักที่ได้ลุ้นได้เสียเลยแล้วก็ชั่งน้ำหนักก่อน 1 วันฉัตรเพชรสจโต้งเจอจรวดศึกสจวิชิตเมือง8ริ้วที่140 ปอนด์ไปดูจรวดศึกก่อนนะครับ24 ปีสูง175ครับนักชกจากลำทะเมนชัยนครราชสีมาครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือล่าสุดเนี่ยมีแพ้กับมรดกเพชรมวยเด็ด789นะครับแล้วก็มีแพ้สมิงเดชอจริยะครับ จะเจอกับทางฉัตรเพชรอายุ 24 ปีสูง 178 นักชกจากฉะเชิงเทรานะครับมวยซ้ายฝีมือเหมือนกันซ้อม PK ฟอร์มจริงๆสมัยก่อนสัก2ปีที่แล้วเนี่ยเจอใครก็ได้นะครับฉัตรเพชรในมวยไทย5ยกนะสดเหลือหลายแต่ว่าถ้าได้เห็นกันออกจอตู้ก็ศึกเพชรยินดีครับมีแพ้นอกฟุกน้อยแล้วก็มีชนะน็อกคัมภีร์เทวดานะครับอันนี้ที่เห็นกันหลัดๆกันอยู่นะครับประมาณสักปีนี้ไม่เกินนะครับแต่ว่าต่อยคัมภีร์เทวดาน่าจะปีที่แล้วนะครับปลายปีเดือน12ปีที่แล้วช่วงนี้แหละนะแต่ว่าถ้าได้เห็นได้ดูฟอร์มออกทีวีก็ศึกเพชรยินดีฟุกน้อยชนะน็อกฉัตรเพชรไปก็รอดูครับคู่นี้ชอบแบบไหนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับใครจะมาใหญ่ใครจะมาหนาเลยครับและก็คู่ต่อมาครับสิริโชคส.สมหมายเจอกับทางธนชาติพอภัทรวาทที่130 ปอนด์ธนชาติก็22 ปี163นักชกจากเชียงใหม่เป็นมวยซ้ายมวยบู๊เลยนะครับคือต่อยในวันลุมพินีเนี่ยมีแพ้ขุนพลน้อยส.สมหมายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นล่าสุดต่อยศึกพลังใหม่ครับก็มีแพ้กับสิริโชคส.สมหมายครับเอาละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ถือว่าประกบมาดูดีเลยให้โอกาสสิริโชคมาวาดลวดลายบ้างนะครับอายุ 21 ปีสูง 170 นะครับจากนครศรีธรรมราชล่าสุดนี่แหละชนะธนชาติพอภัทรวาทมาก่อนหน้านั้นนะครับก็มีชนะน็อกยก 3 บินเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับสำหรับทางสิริโชคส.สมหมายครับก็ดูว่าให้โอกาสได้แก้มือครับสำหรับทางธนชาตินะครับในรายการวันลุมพินีครับแล้วก็จ่าเจตมาอีกแล้วนะครับครั้งนี้เป็นยอดศิลปะรถสวยจ่าเจต 23 ปีสูง 165 นางรองบุรีรัมย์ส่งเข้าประกวดครับล่าสุดเนี่ยชนะเพลิงพลันชัยก่อนหน้านั้นนะครับมีแพ้สิงห์ฉลามสพงษ์อมรแล้วก็มีชนะยอดโอทีเกียรติเทวริศนะครับก็ต่อยช่อง7นะครับต่อยศึกเกียรติเพชรอยู่ช่วงนี้สำหรับทางยอดศิลปะในขณะที่เทียนงามครับเทียนงาม 22 ปีสูง 170 นักชกจากอุบลครับก็เป็นมวยครบเครื่องเหมือนกันเลยตัวนี้นะครับล่าสุดเนี่ยต่อยไว้ในศึกท่อน้ำไทยมีชนะฟ้ามงคลสอโชคมีชัยนะครับแล้วก็มีแพ้1ธรณีก้วยบางคอแหลมก็ต่อยจริงๆแกจะต่อยประมาณสัก118 116นะอันนี้คือน้ำหนักที่ชกของทางเทียนงามครับในขณะที่ยอดศิลปะก็ต่อย116มาเป็นประจำมากกว่านะครับก็อาจจะมีบางไฟที่โดดๆน้ำหนักไปบ้างนะครับวันนี้มาต่อยรายการวันลุมพินีที่117 ปอนด์เป็นน้ำหนักกลางๆน่าจะสบายๆทั้งคู่สำหรับเรื่องน้ำหนักนะครับมวยคู่นี้แล้วก็มีคู่นี้ครับไทยเจอต่างชาติฮิโรยูกิครับ29 ปีจากญี่ปุ่นที่เพิ่งแพ้ประกายเพชรเล็กอีวิเนนแอร์มานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นมีชนะน็อกสั่งป่าลูกบุญมีจะเจอกับทางเผด็จศึกลูกสวนเผด็จศึก173เซนติเมตร20 ปีครับฮิโรยุกิ167นะครับก็รูปร่างเราได้เปรียบแล้วแหละล่าสุดเนี่ยเผด็จศึกต่อยไว้วันลุมพินีนะครับก็มีชกกับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตในวันลุมพินี71ก็ชนะคะแนนมาได้ครับก็ยังน่าดูน่าชมอยู่นะครับเราได้เปรียบรูปร่างนะครับได้เปรียบช่วงชกส่วนสูงสำหรับทางเผด็จศึกลูกสวนครับแล้วก็คู่ต่อมาครับข้ามไปที่น้องฟ้าใสนะครับท็อปพีเคเจอกับทางโมอาคาสันนะครับเป็นมวยไทยแคชเวท112 ปอนด์น้องฟ้าใสนี่โอ้โหวันนั้นเจอกับมวยตัวใหญ่นะแล้วก็ได้ความบู๊ไปได้กระดูกประสบการณ์นะครับเอาชนะมาได้ก็ชนะ TKO การจนสิริสิทธินายกวัยลำปำนะครับนายกวัยลำปำโอ้โหตั้งตัวไม่ทันครับน้องฟ้าใสดุกว่าแกร่งกว่านะครับนักชกวัย28 ปีสูง 156 ครั้งนี้เจอโมอาคาสันนะครับที่ล่าสุดเนี่ยโอ้โหมาเปิดตัวได้สวยครับสำหรับทางโมอาคาสันนักชกวัย 22 ปีสูง 162 นะครับเป็นคนสวีเดนทีมเมดี้ซาตูส่งเข้าประกวดมีชนะเซเลสฮันเซนนะครับแล้วก็มีชนะจีเซงฟิปิโลครับไฟชนะจีเซงนี่คือใช้คำว่าสอนมวยเลยก็ว่าได้ครับส่วนไฟที่เจอกับเซเลสฮันเซนก็ยังรักษาฟอร์มที่ดีอยู่อาวุธหลากหลายนะครับรวดเร็วเลยถือว่าเป็นมวยถูกคู่เลยก็ว่าได้ครับสำหรับไฟนี้น้องฟ้าใสน่าจะมาบุกบู๊ครับเบียดเบียดต่อยต่อยตีไปในขณะที่หลักเหลี่ยมชั้นเชิงน่าจะเป็นของนักชกจากต่างชาติครับโมอาคาสันนะครับได้ลุ้นได้เชียร์ครับเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าใสของเราด้วยนะครับ ส่วนคู่อื่นนะครับก็มีมวยไทยรุ่นสตรอว์เวทครับต่างชาติเจอกันคือจิงจุนนะครับเจอกับทางยูโกะคาโตะนะครับคู่ MMA ครับวันนี้จัดมา2คู่เลยมีลีซังซันเจอกับทางฟางวันนามจากเวียดนามคู่แรกครับมียุยเกานะครับเจอกับทางเซมฟิราอาลีเอวาครับก็เป็นมวยหญิงนะครับ MMA ครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง100ไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ติดตามกดติดตามครับคุณจะไม่พลาดคลิปข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราเจอกันคลิปต่อไปครับ